สวัสดีนะคะ กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านค่ะวันนี้กลับมาพบกับดิฉันอีกเช่นเคยนะคะเราจะมาสร้างความรำคาญให้กับชาวบ้านชาวช่องอีก เอาใหม่เราจะกลับมาสร้างความรำคาญให้กับชาวบ้านชาวช่องอีกครั้งหนึ่งนะคะ ดินเนอร์สุด exclusive ของเราในวันนี้นะคะจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องรับประทานอาหารเดิมตั้งแต่เมื่อวาน นั่นก็คือหลนปลาร้าของเรานั่นเองนะคะแต่วันนี้เราเอาไปปรุงเพิ่มนะคะเนื่องจากน้ำมันแห้งขอด มันก็จะทำให้รสชาติ ของหลนดิฉันเข้มข้นขึ้น จนออกไปทางเค็มนะคะวันนี้ดิฉันก็เลยเจือจางโดยการใส่น้ำสต๊อกเพิ่มแล้วก็ใส่ไข่ไก่เพิ่มมันก็จะมีความข้นครักประมาณหนึ่งโอ้ยมันห้อน ยกไม่ได้ อันนี้หลบไปก่อน นี่นะคะมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ น้ำมันจะเป็นเหมือนลักษณะของหล่นนะคะมันจะมีเป็นชิ้นไข่เหมือนน้ำบอดัก นี่ยังร้อนไปเลยนะคะ สีสันมันก็จะเป็นสีพาสเทลนะคะวันนี้เราจะทานใส่ภาชนะที่เป็นเซรามิกจากไอเกียเหมือนเดิมค่ะที่เรามีอยู่3ชิ้นด้วยกันเป็นสีชมพูพาสเทลสีเขียวพาสเทลแล้วก็สีดำด้านอันนี้นะคะเป็นจานลักษณะแบบหลุม วันนี้ทานข้าวค่อนข้างที่จะเยอะนะคะเนื่องจากใช้ energy ค่อนข้างที่จะมาก เดี๋ยวเราจะเริ่ม test กันเลยนะคะ ก่อนที่จะ introduce กลิ่นปลาร้ายังคงคละคลุ้งอยู่เหมือนเดิมนะคะ รสชาติอ่อนลงกว่าเมื่อวานนะคะแต่เป็นรสชาติที่แบบ อันนี้เราชอบ เพราะเมื่อวานมันค่อนข้างที่จะมีความเค็มปลาแรมไปนิดๆ เหมือนเดิมนะคะเราคงจะรับประทานกับผักกับหญ้าของเรา โดยวันนี้นะคะเราใส่ผักในภาชนะที่เป็นสีเขียวเซรามิกอันนี้นะคะ เรายังคงกินขมิ้นเมื่อวานกินขมิ้นไป 5-6 แง่งแล้วเกิดอาการแบบผายลมค่อนข้างที่จะบ่อยนะคะ เรารู้สึกว่าขมิ้นมันน่าจะมีสรรพคุณในการขับลมเพราะเมื่อคืนตดทั้งคืนเลย มีอันนี้ด้วยนะคะ อันนี้อุ๊ย อันนี้เป็นบวบงู ช่วงนี้ก็จะ มีความดัดจริตอิทติ้งประมาณหนึ่งนะคะ ก็จะเริ่มกินผักกินหญ้าแล้วก็มีอันนี้ด้วยนะคะสตอวันนี้ทานสัก10 เม็ดก็พอ ทานเยอะเดี๋ยวแบบมันจะมีกลิ่นครุ้ง เรารู้สึกว่าหลนกับขมิ้นขาวเป็นอะไรที่เข้ากันมากเลยนะครับ มันจะมีความหอมๆเป็น herb หรือมีกลิ่นของสมุนไพรนะครับ บวกกับ texture ของการเคี้ยวขมิ้นมันจะมีความกรุบกรอบ มันจะมีความเผ็ดนิดๆ มันคือกลิ่นของสมุนไพรนั่นนะคะ เรารู้สึกว่ามันสดชื่นและแบบกินแล้วรู้สึก healthy มาก มันไม่ได้แบบเผ็ดร้อนเหมือนขมิ้นชันนะคะ ขมิ้นชันจะแบบ กลิ่นรุนแรงแล้วก็รสชาติออกไปทางขมเลย ด้วยความที่หลนนะคะ มันจะเป็นเมนูอาหารที่แบบ ค่อนข้างที่จะคอเลสเตอรอลเยอะ ด้วยความที่มันมีความเป็นกะทิที่เป็นไขมันอิ่มตัว นะคะ เราก็เลยจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องทานคู่กับผักแหนม เพราะมิฉะนั้นถ้าทานตลอดเปล่าๆรับรองว่าอ้วนแน่ หน่อไม้นะครับเป็นผักที่ไม่ได้มีประโยชน์ แต่เราชอบมาก เรามีความรู้สึกว่าหลนมันจะไม่ค่อยมีรสชาติเผ็ดนะคะ เราก็เลยต้องมีพริกลูกโดด เป็นส่วนประกอบในการรับประทานอาหารนะคะ อาจจะกินไปแล้วก็กัดไป เพื่อเพิ่มรสชาติ ในการรับประทานอาหาร จริงๆเราก็มีพริกสีเขียวอันนี้นะคะ ที่เราซื้อมาเมื่อวาน แต่พริกอันนี้มันก็จะไม่ได้เผ็ดมาก มันจะมีแบบ มันจะมีกลิ่นเหม็นเขียวมีความเผ็ดนิดๆแต่แบบไม่ได้เผ็ดเท่าพริกลูกโดดอันนี้นะคะ แล้วก็จะกินไปแล้วก็ present ผักของเราไป เราจะต้องบังคับตัวเองนะคะทานผักอันนี้ให้หมด ให้ได้เยอะที่สุดนะคะถ้าถามว่ามันอร่อยไหม แน่นอนค่ะว่ารสชาติของผักมันจะไม่ได้มีความอร่อยมาก แต่เราคำนึงถึง benefit ไม่ใช่เขาเรียกว่าคุณประโยชน์ของผักเราเลยจำเป็นที่จะต้องรับประทานผักให้เยอะที่สุดนะคะ บวกกับร่างกายของเราไม่ได้แข็งแรงมาก แล้วก็ช่วงนี้รู้สึกว่าตัวเองเริ่มมีน้ำมีนวลจริงๆมันก็ไม่ได้อ้วนหรอกค่ะ แต่รู้สึกว่าเริ่มมีน้ำมีนวลขึ้น ก็เลยจะต้องบังคับตัวเองทานผัก เราจะทานสตอไปด้วย แตงกวาเนี่ยเอามาเป็น prop นะคะแต่ก็กินบ้าง เราจะต้องหาชิ้นปลาก่อน จริงๆไม่อยากกินปลาดุกสักเท่าไหร่เพราะมันมีก้างเยอะมันมีกล้างมันมีก้างไม่ใช่กล้าง แล้วขี้เกียจเขี่ยก้างออก เพราะว่ามันเป็นปลาดุกตัวเล็กไม่ได้ซื้อปลาดุกตัวใหญ่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอันนี้ก็คือ the best สำหรับดิฉันเหมือนเคี่ยวยักษ์เลยนะคะ เป็นการรับประทานอาหารที่ไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านชาวช่องสักเท่าไหร่นะ วันนี้กินเสร็จแล้วก็จะร้องเพลงนะคะ ไลฟ์นี้สดแล้วก็สักพักนึงก็จะไปร้องเพลงอยากร้องเพลงไหมไม่ได้ร้องเพลงหลายวันแล้ว รู้สึกว่าพอมันเย็นลงมันก็เริ่มมีแบบ รสชาติความเค็มมันเริ่มกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขนาดเราใส่น้ำซุปเจือจางเยอะมากเลยนะคะ อุตส่าห์จะ healthy สุดท้ายก็ต้องแลกมาด้วยความดันเพราะว่ากินเค็มเกินไปบวกกับกินมันเยอะเกินไปนะคะ เวลาที่เรารับประทานอาหารที่เป็นแบบ จำพวก เนื้อปลา เราจะต้องค่อยๆเคี้ยวนะครับเพราะบางทีมันมีก้างเราจะรีบกลืนไม่ได้ ด้วยความที่เรามองไม่ค่อยเห็น บวกกับชิ้นปลามันเคลือบไปด้วยกะทินะคะมันก็จะมองไม่ชัดเพราะว่าสีมันไปในทิศทางเดียวกันเลยเป็นสีหม่นๆ ลักษณะอาหารของดิฉันก็จะไปในทิศทางเดียวกันอย่างเช่นอันนี้นะคะที่เราใส่ภาชนะสีชมพูพาสเทลมันก็จะมีความเป็นสีพาสเทล สอดคล้องกับภาชนะที่ใส่เวลากินอาหารหรือรับประทานอาหารเราค่อนข้างที่จะมี story ในบางครั้งนะคะ หรืออย่างเช่นอันนี้ภาชนะสีเขียวมันก็จะเต็มไปด้วยสีเขียวหรือสีที่ไปในทิศทางเดียวกันเช่นสีเหลืองมันก็จะเป็นแบบสีขาวๆครีมๆอ่อนๆสีแตงกวาหรือแม้กระทั่งเป็นมะเขือนะคะมันก็เป็นสีในทิศทางเดียวกัน ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสีหม่นๆหมองๆก็จะมีสีเขียวสีข้าว นะคะไม่ได้มีสีใดสีหนึ่งที่แบบฉูดฉาดหรือแย่งซีนกันเลย บ้าเนาะ แค่จะกินข้าวยังต้องมีเรื่องราวหรือสตอรี่ รู้สึกว่ามันไม่ค่อยเผ็ดมันเลี่ยน ตอนนี้มีความรู้สึกว่าหมูที่ซื้อมาเมื่อวาน มันเริ่มจะมีกลิ่นแล้ว เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เราจะต้อง กำจัด หมู2ชนิดที่เราซื้อมาเมื่อวานนะครับเป็นหมูสับกับสะโพกหมูแบบหั่นสไลด์ เราต้องเอาไปประกอบอาหารให้เร็วที่สุดเพราะมิเช่นนั้น มันจะทำให้หมูมีกลิ่นแล้วก็เป็นสีเขียว และเราก็จะต้องทิ้ง ไปในที่สุด ไม่น่าซื้อมาเลยแต่ตอนเห็นแล้วมันคันมือ เพราะว่าสีมันสวยดีสีแดงสดมาก ก็เลยชอบ ทุกครั้งที่ไปแมคโครก็จะสติหลุดประมาณหนึ่งนะคะ เราจะมีความรู้สึกว่าเราเคี้ยวก้างแต่เราจะมองไม่เห็นตัวก้างเลยเวลาที่เรากินเข้าไปในข้าว เพราะว่าสีมันเป็นสีเดียวกันหมดเลย พยายามมองนะคะ พิจเพ่งเล็งพินิจ มองแล้วมองอีก กินมะเขืออันหน่อยๆดีกว่า อร่อย โอ้ยก้างติดในซอกฟัน วันนี้เราไม่ได้มีขนมหวานแล้วนะครับเพราะว่า อีกแล้ว เขาเรียกว่าอะไรวะ ลอยแก้วของเรามันหมดไปแล้วนะครับตอนนี้ก็จะเหลือแค่ลิ้นจี่แต่ยังไม่ได้เกลี่ยเลย ไม่ใช่ยังไม่ได้เกลี่ยยังไม่ได้ปอกเปลือกยังไม่ได้แกะ ยังไม่ได้แคะเม็ดออกนะคะ เนื่องจากไม่ว่าง เริ่มรู้สึกอิ่มแล้ว แต่มันยังไม่หมดอ่ะเราต้องกินให้มันหมด ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ